ขอต้อนรับสู่บรรยากาศการซื้อขายโคกระบืออยู่ตลาดนัด เชียงหวางจังหวัดยโสธรวันนี้วันเสาร์วันอังคารที่สิบเก้า มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ มื้อนี้ สถานการณ์งัว นอนรับสนิทพี่น้องครับเงียบกริบเลย เนื่องจากว่าราคามันบ่ได้พี่น้องครับ ส่วนราคาควายเนี่ยผมไปถามให้แล้วเมื่อกี้ดีครับพี่น้องครับดีดีดีขึ้นอย่างแห้งเลย ครับ อะไรซื้อกัน ไปไปเบิ่งราคา งัวเด้อพี่น้องเด้อครับ สิเป็นจังไดของตลาดเชียงวาง ตัวนี้แม่ลูกแท้ๆวะ แม่ลูกลูกผู ก็ได้พ่อ ครับโคบนี่ สองหมื่นหก โอ้ราคาราคาอ่อนนะพอเนาะ ราคาราคาห้องไหมเนาะ ลูกภูอีกต่างหากพี่น้องครับงามงามอยู่ นี่พี่น้องครับลูกภู โอ้แม่เราจะให้นั้นให้ให้ให้นมลูกนะพอเนาะอยาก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 ดิ้นดิ้นนิดนึงเออ ราคาไปไหนในมือนี่ อ่อนเนาะ อ่อนแห้งผมกับผมกับมือมือมือแท่นแท่นเขาเลี้ยงนะ ผมทายสนามทุกตลาดผมหูราคามาเลยตัวนี้เมื่ออีหลี สองหมื่นหกนะพอเนาะ
แม่นครับราคาห้องผมนี้
ห้องอีกต่างหากได้นี่มอง
มันบอลงัวให้หรอกแต่ว่า
เออ
ครับที่นุ่ม
ลูกมันแหนนมมันซื้อเนาะ ลูกงามอยู่เนี่ยพอเนาะลูกผูดีอยู่เนาะ
ตะกี้ก็ว่ามันสามหมื่นกว่า
คุณแล้ว เออ เบิ่งพี่น้องครับ นี่มันอะไรซื้อหรือว่านพรอยู่นี่ นี่เลขโทรป่ะล่ะใส่เบอร์ผมเนี่ย
มีครับ
ใส่มาเบิ้ง
ศูนย์แปดห้า
ครับ
หนึ่งสามหก
ครับ
สามหกสองหนึ่ง
ครับพี่น้องโทรมาเด้อมักตอบโทรมา โอ้ยสายหูนี่ เบิ้งเบิ้ง สายหูครับประเทศสายหู เบิ้งที่ละสายหูตัวนี้สูงเมตรเจ็ดสิบคนในของไผ่นอตัวนี้ ของไผ่นอตัวใหญ่นี่ครับนี่ ของไผ่ตัวใหญ่ๆนี่ครับนี่ โอ้นี่ของพ่อบ่ ของพี่บ่ สายหูตัวใดพี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นั่น ฮะ สามหมื่นสองมามันใหญ่เนาะสายหูเนาะสามสิบสอง จักปีแล้วอายุจักปีแล้ว
อันนี้เราถามแกไปนะครับ
สามสิบสอง
สองตัวหรอมึงว่าสามปีเราแม่น
สามสิบสอง
เดี๋ยวเราโทรมาผมดอก
อุ้ยสูงเมตรเจ็ดสิบคนในตัวนี้ สามหมื่นสอง เอา คักเนาะ
เท่าไหร่
นี่นะตัวนี้มันใหญ่เลย
เพิ่นว่าเท่าไหร่
สามสิบสองแล้ววะ โอ้ สายหูสายหู มีเด็กโทรบ่ อันมันนี่บอกกันแล้ว บอกบอกเบอร์โทรผมเนี่ย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
สามแปดหก
สามแปดหก
สองสองห้าสี่หก
สองห้าสี่หกสามสิบสองต่อกันเอาเนาะ เออพี่น้องเด้อบักใหญ่เลย ทายลงลึกกว่านี้บ่ได้พี่น้องแต่ว่าหูแต่ว่าขาแข้งขามันดีนะ งัวอายุ น่าจะประมาณ งัวมีเขามีลูกมาตัวหนึ่งสองตัวแม่นั่น เบิ่งเขาเขาบังสองตัวแสดงงัวมีลูกมาสองตัวเบิ่งเขากันหู ซื้อมากันแต่ว่าเราบ่ฮู้ว่ามันมีลูกกี่ตัว ไป
เสียที่วันนี่แล้วมันก็ขายบ่ได้แต่ทอผู้นี่ขายบ่ได้สองหมื่นอยู่เนาะ
อุ้ย เท่าไรพอตัวนี้
อยากได้สองหมื่นเขาให้แต่หมื่นหกพัน มันขาดทุนหลายโพดเจ้าของสิขายหมื่นแปดพันห้าเท่านั้น
เออห้องไปสองหมื่นเขาให้หมื่นหกพัน
แมนหมื่นหกพันเจ็ดร้อย
แต่แต่ของสีขายหมื่นแปดพันห้า
แมน
โอ้ย ตัวบักใจพี่น้องมึงเด้อ สมัยก่อนตัวนี้ก็สองสองหมื่นกว่าหมดนี่เนาะเกือบสามหมื่นหมดนี่ตัวบักใหญ่เลยสี่หมื่นตัวนี้ โอ้ยราคาอ่อนอ่อนขาอ่อนวาเด้อ เอา ผู้ใดฮะซื้อตัวนี้ไปเลี้ยงเนาะพอเนาะ
เออ
พอมีเลี้ยงทั่วบ่ใส่มาเบิ่งศูนย์
มี ศูนย์เก้าสาม
ครับ
ศูนย์แปดสองแปดเจ็ดแปดแปด
ครับ เออ
งวยอยู่ปะติว
ปลาติ๋วเด้อ โทรกันเอามื้อนี้คือสมอยสมอย
สมอยสมอยขาดทุนหลาย
<laughs>
ตัวนี้ขาดทุนสองพันกว่าเขานะ
สมอยแห้งมื้อนี้เอา
ขายงวดสามตัวได้กำไรห้าร้อย
<laughs> โอ้ยจังได๋ล่ะหัวหน้าตอนนี้ สาวน้อย
พันครับ
หมื่นพันเนาะ หวงพี่น้อง หน้าที่นี่นะ ไผไผพอมีทุนเนาะซื้อเก็บไว้เนาะเออซื้อเก็บไว้
อุ้ยเอาไปทิมให้น้ำแน่นี่
หมื่นพันตัวนี้ พูดนะ หูหูพอดีเนาะพอดีเลยวะ
สี่ตัว
เออตัวนี้งานอยู่เลยพี่น้องอายุประมาณ
ขายไปได้กำไรเจ็ดร้อยตัวนี้
ปีกว่าๆเนี่ยเนาะ เออหมื่นพันต่ออีกพี่นี่เขาว่าเนี่ย เออมาไซเบอร์มาให้ผมมาเลยนี่ ศูนย์หกห้า
สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
ศูนย์ห้าสองศูนย์
ศูนย์ห้าสองศูนย์ ง่วงหมื่นพันพี่น้องมึงเอาเถอะนะ สมัยก่อนกับประมาณผลละหมื่นหกหมื่นเจ็ดผลละ เอา เสียเอายาวพี่น้องครับ คู่กันนี่แม่ลูกบ่
บ่ครับ
บ่แยกกันเนาะอันนี้กับหูอีกตัวหนึ่ง ตัวใหญ่เท่าไรน้องตัวนี้
สามหมื่นพันครับ
ฮะ
สามหมื่นพันครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน
แต่ว่าอยากขายคู่ครับขายคู่ยังหกหมื่นสอง
ถ้ายกยกนี่หกหมื่นสองเนาะ หกหมื่นสองก็อยากยกคู่ตัวนั้นมันมันอ่างใหญ่แต่เดี๋ยวมันมันมันม่านบ่
บ่บ่ครับงัวงัวแม่มันครับ
บ่มันอ้วนซื้อเนาะ โอ้ไปตีเป็นเนื้อไปเนาะ
ครับผม
เออดีๆเลยบอกพี่น้องครับ สองตัวนี้สัตว์เป็นเนื้อเลยเนาะ
แม่นครับ
หกหมื่นสอง เบิ่งพี่น้องตัวบักใหญ่หนึ่ง ถือตัวละสามหมื่นกว่า เอา เบิ่งเรางามได้นี่เนาะแต่ว่ามันอ่านเป็นเนื้อไปเนาะงามแต่เขาก็อ่านเป็นเนื้อไปเนาะที่นี่เนาะ
แม่นแม่นครับ
เออไซเบอร์มาให้น้อง
ศูนย์หกสี่ครับ
ครับ
สี่สองเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งสามสี่ครับ
ครับผม โอ้ยบ่มีผู้ถามเนาะยืนรับทราบอยู่พุ่นน่ะ เนาะ เวลามันก็นั่งยังกัน งัวตัวนี้มันเป็นงัวที่ว่าช่วงช่วงราคามัน พอซื้อหาไว้อยู่พี่น้อง จะได้พอตัวนี้สาวหน่อยตัวนี้
หมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดบ่
เออ
ดึงเอาเบิ้งงามอยู่เนาะตัวนี้ ตัวเดียวพอ
เออตัวเดียวตัวเดียวครับ
มึงเจอละหมื่นเจ็ดงัวหมื่นเจ็ดงามบ่พี่น้องน้ำล่างก็มีบื้อก็มีข้อก็ไล่หน่อยนึง เบิ้งที่ละพี่น้องโอ้ยงางัวปีก่อนเนาะพอเนาะ มึงเจอละหมื่นเจ็ดโอ้ยตัวนี้สมัยก่อนนี่มันสองหมื่นโพบนได้เนาะ
เออสองหมื่นกว่า
<laughs> ยาวอีกต่างหากเครื่องก็ดีพี่น้องใกล้ใกล้จะขึ้นแล้วมั้งนี่ ใกล้ซ้อมสมแล้วเนาะ เอาหมื่นเจ็ดพี่น้องต่อเนาะ
ได้อยู่ดอก
ต่อได้อีกเนาะพอเนาะไซเบอร์พอมา
ศูนย์แปดเก้า
ครับ
สองแปดสาม
ครับ
ศูนย์เจ็ดสามสาม
เออง่วงทางไหนพอ
นี่ผมอยู่ในสมัย
โอ้ มึงพี่น้องมึงก็ทั่วหมื่นหมื่นเจ็ดพันมองต่อกัน มองต่อพี่น้องต่อต่อโอ้ยพี่น้องมึงจะง่วงตัวนี้สมัยก่อนติดบูธต่างหากนะ โอ้ยวันนี้สิบอกมือนี้ราคาว่าเป็นเลยเนาะ ราคาบ่ได้แล้วพอเนาะเมื่อยแต่ก็ต้องมาเอามาขายครับพี่น้องทีพันหน่อยดิ โอ้ยตัวนั้นบอกไงเขาตีเป็นเนื้อเลยตัวละ
เขาให้เนี่ยเป็นงวดเนี่ยนะครับ
เนื้อ เนื้อกับลายอยู่ เบิ่งพี่น้องวันนี้เงียบปึ๊ดเลย ปกติแถวนี้มันจะเป็นในห้างทั้งคำไรสื่องัวเต็มเลยมื้อนี้เงียบเลย เอ้าสำหรับการรายงานงัวเนื้อผมสิรายงานแค่นี้พี่น้องครับต่อไปผมจะเข้างัวเนื้อเอ้ยงัวสวยงามงัวเลี้ยงข้างในตลาดฟังคุณพี่น้องเด้อตามผมมาครับผม ขอบคุณที่มาเบิ่งทั้งผีได้อพี่น้องครับ มื้อนี้ราคาบ่ผ่านพี่น้องราคางัวบ่ผ่านพี่น้องแต่ราคาควายเนี่ยผมเห็นแล้วดีดีขึ้นดีดีขึ้นครับ มาเบิ่งฝั่งโซนงัวงัวเลี้ยงงัวงามนะพี่น้องเด้ออยู่ฝั่งทิศตะวันตะวันออกของสนามเนี่ย เออถามน้องเพิ่นแล้วว่ามื้อนี้เงียบเงียบเป็นพิเศษมื้อนี้ <coughs> เนื่องจากว่าราคามันมันบ่ได้เขาก็เลยบ่ออกมา มาเปิดตัวแรกแหกมานลูก ลูกแม่เนาะ แม่ลูกลูกแม่ แม่หนาดำๆแม่ติดที่บักตาลมาแม่เฟียบแม่ใหญ่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องแม่สูงเมตรสี่สิบได้อยู่ ลูกเราลูกบักใดวะนี่วะอุ้ย
ลูกเคสามหนึ่ง
ลูกสามหนึ่ง
ขอกินน้ำแล้วเนี่ย
จักเดือนเลยเฮ้ยลูกมัน
ลูกสี่สองสองเดือนนะครับ
เข้าสองเดือนเลยเด้อพี่น้องเด้อ ลูกสวยไหมนี่ เบิ่งขาแล้วพี่น้องเบิ่งขาเลยเด้อ เออสวยเลยพี่น้องลูกเข้าสองเดือนละ แม่สูงแพงเนาะ เออให้ให้น้ำเลี้ยงเบิ่งพี่เบิ่ง เข้ามาจะได้เลย
อยากได้สี่หมื่นห้าครับ
สี่สิบห้า
ต่อรองได้ครับ
ลูกงามเนาะต่อกันเอาเนาะ
ลูกเคสามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งสวยๆอย่างสี่พี่น้องครับ
สี่หมื่นกว่าพอ
นี่แหละโอ้
อะไรขายพอจะมีคนไหน หายเจ้าบาทพอ
สามหมื่นเนาะ
หายเจ้าบาทพอ
สามหมื่น
สาม
โอ้พี่น้องเด้อลูกเรา
สามหาพัน
ว่าตัวนี้สมัยก่อนมันเป็นหาหมื่นกว่าหรอ โอ้ สี่สิบห้าต่อกันเอาพี่น้องครับ เรียบเรียบขาเราจะได้ สวยสวยสวย เอาโทรหาพี่น้องยุ่งเอาอยู่ปาติวเอาใส่มาโทรศัพท์
ศูนย์เก้าสาม
ครับ
หนึ่งเก้าแปดสาม
ครับ
สองสองสี่ครับ
ครับ โทรหาเอาพี่น้องต้นไม้เรียกไว้
ศูนย์เก้าสาม
เออ
หนึ่งเก้าแปดสามสองสองสี่ครับ
สี่สิบห้าเนาะ
ครับผมต่อรองได้
ตอนเอา เฟียบไม่หนีม่านบ่พี่
แม่ม่านครับผม
เออเอาตัวต่อไป
แปดเดือน
โอ
เค เอ็ม สามห้นึ่งครับ
ในนี่สามหนึ่งเนาะสูงเมตรห้าสิบกับหกสิบได้นี่
ครับผม ครับร้อยห้าแล้วครับย่างร้อย
เนาะ ร้อยหาไปปลายเนาะ
ครับผม
โอ้ออกกันเนาะ
ครับ
นมออกเลยนั่นน่ะ
เดือนหน้าครับ ออกข้อเดือนหน้าครับ
เลือดนาออกแท้ เราคือจะว่าไปสร้างบ้านอยู่ในเฮือนในท้องแล้วเนาะออกแท้นะมัวเฟียบใหญ่
บอครับ ครับ
ทหารคือสามหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ้ยเฟียบใหญ่พี่น้องครับ
ครับ
ห้องเท่าไหร่เฮ้ย
สามหมื่นเก้าพันครับ
สามเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเก้า
โอ้ยพี่น้อง สามสิบเก้า
แม่ลูก แม่ลูกเท่าไหร่แม่
แม่ลูกเท่าไหร่ก็ถาม สามหนึ่งเก้าแปดเดือนก็เนาะ
ครับ
เข้าใจแล้วนี่ อ่านเป็นเหนือเปล่าวะ น่า
ม่วนมอแม่ม่านครับ
โอ้เขาซื้อง่วงไม่บ้านเนาะ นี่เขาซื้อง่วงไม่บ้านพี่น้องดู มาใส่เบอร์ไหมพี่
ศูนย์เก้าเก้า
ครับ
แปดสามสอง
ครับ
หนึ่งหกเก้าสองครับ
ศูนย์เก้าเก้า
แปดสามสอง
ครับ
หนึ่งหกเก้าสอง
โอเคโทรมาพี่น้องด้านห้องสามหนึ่ง ใครต้องลึกพวกนี้ไปเลยพี่น้องให้แค่นี้นะพี่น้องนะ เดี๋ยวมันจะเห็นลึกไปได้แต่หูแต่ว่ามันถูกนะทางเงาอยู่ได้ยก ได้ขายเจ้าหรอแซม
ไอ้ถามครับ
โอ้ ทั้งง่วเนื้อใต้สีนี้เลย เงียบ
ซื้องัวเนี่ยซื้องัวเนี่ยมาแต่ว่าว่าจะขายตัวละสี่ห้าพันแต่ขายตัวละสองพันกว่า
<laughs>
ตาย
เอ้ยเวทอ่างลางเลยนอนสลบสไลด์ทั้งฟังหุ่น เออ
บ่ได้เลยเป็นน้ำอาทิตย์เนาะ
เป็นอาทิตย์เนาะ
บางอาทิตย์ก็ซื้อดี
ง่วนเนื้อมิดอิ่มซิมเลย
แม่นแม่น
บางอาทิตย์
ไอ้แซมล่ะ
สองอาทิตย์นี่บ่ปานใด
เสียแซมละมัน เสียแซมโคตรเหลี่ยมหมัน
เออ บอแมนมีเรามีของดี มาเปิดแม่ลูกลูกแม่ท่านี่ลูกแม่ป่ะ
เอานี่ครับ สองหมื่นสามพันห้า
เออยังถือบีพี่น้องครับ
ขาย
แม่ไทยเนาะ
ครับ
แม่ไทยไทยไทยใหญ่เนาะ
กลางครับกลาง
ไทยกลางวะ ลูก
แม่สูงร้อยสามสิบ
ลูกไม่หลอดนี่ป่ะเฮ้ยลูกใต้บ้านนี่เนาะ
นี่ครับนี่ครับ
ลูกบอกได้ไปหนึ่ง
ลูกบอล ยังวะ ลูกบอลจริงนี่
ฮะสติงเล่ป่ะ
ครับผม
นี่
สามพันห้า
สื่อในสื่อตรงนี้มันจะถือพี่น้องครับมันพ่อ
คือคัก
พ่อพ่อไปวัดได้ว่าอยู่พ่อมี
แม่นเสียไหม
พ่อไปต่อต่อยอดต่อต่อเลยเนาะ
ครับแม่น
เออ
ถือคักเสียที่บ้านเลยตัวละหมื่นกว่าบาท
โอ้ถือตัวละหมื่นกว่าบาทแม่ลูกลูกแม่ แม่ก็เป็น ติดโบสเนาะจริงเหรอ
โคตรครับเสีย
โบสเลยแม่นี่โบสเลยแต่ว่าลูกกันงามอยู่ลูกสติงเล่พี่น้องครับ สองหมื่นเท่าไหร่
สองหมื่นสามพันห้าครับ
เออใส่เบอร์มาพี่ ใส่เบอร์มาเลย
เก้าแปด
ฮะ
ห้าหกหนึ่ง
ทำไม
สามศูนย์เก้าแปด
ครับ
ห้าหกหนึ่ง
ครับ
สามสี่หกห้า
เออ
คำเขื่อนแก้ว
ข้างเขินแก้วเบิ้งเอาพี่น้องลูกสติงเล่พี่น้อง
ครับเสีย
เอา
หนาเสียนะ นะ
หาหาราคาตัวนี้บ่ได้เลยพี่น้องในสนามนี่
ตัวละหมื่นกว่าบาท
เออ โอ้ย ตัวนี้ยัง ตัวนี้แหละพอตัวนี้ พอได้ มันม่านบ่
มัน
ฮะ
มัน
โอ้พี่น้องว่าม่านได้พี่น้องได้เออเครื่องเฮ็ดยึดเหรอม่านสมบักได้ไปนะฮะนั่น สมบักได้ไป
หกแปด
เคหกแปดบ่ แต่จักเดือนละพอ
สี่เดือนกว่าสี่
ฮะ
สี่เดือนกว่าสี่
ใบหลอดมีครบอยู่เนาะ เปิดราคาเท่าไหร่เปิดราคาเท่าไหร่ ห้องไว้
สี่ห้า
สี่สิบห้าเนาะงัวพอจะบ้านใด
อยู่เครื่องไง
เครื่องในเนาะสี่สิบห้าต่อกันเอานะฮะอันเคหกแปดครับพี่น้องครับ น่าจะเป็นหลอดสุดท้ายแล้วมั้งหกแปดเพราะว่ามัน มันเสือมันเหลืออยู่แค่ บนแล้วจะหลอดนะ เบิ่งพี่น้องแข้งขาเรา สี่สิบห้า ท้องห้างท้องสี่หาเดือนเนาะท้องสี่เดือนเนาะ
สี่เดือนกว่า
พอใส่เลยสอบให้ผมโทรศัพท์พอ
โทรศัพท์บ่มีเบอร์
บ่มีพ่อซื้อหยัง
ไปเรา
อยู่บ้าน
เครื่องใน
เครื่องในเด้อหมู่ใด
หมู่หนึ่ง
เออไปหาเอาเจอโคกหางพี่น้อง ทำแขเนาะ ทำแขหน่อยพี่น้องเออจับได้เชื่องๆเอาพี่น้องครับฮะหูหูแห้งเนาะ โอ้ เท่าไหร่ละพอตัวนี้
นี่คือมันมาก
ซื้อขึ้นมาเท่าไหร่พอทำนี่
เก้าสอง
โอ้ งวดตัวละสองหมื่นสอง ซื้อเตรียมขึ้นรถเฮ็ดบัตร งวดตัวบอกไงสองหมื่นสอง ตัวนี้รู้มันต่อคนยังไง โอ้ลูกของงานอยู่เว้ย เขาบอกงวดตัวนี้พี่น้อง สวยนะพี่เนาะ ลูกบอกได้หัวหน้านี่เขาสามหนึ่งบ่
ห้วยบักยังดอกไฟมันเล็กน้อยจุ่มน้ำเย็น
แต่ว่าเบิ่งแล้วมันมีหาชาติคุณแท้เบิ่งขาปิดโบดทุกอย่างครบเครื่อง ออกมาลูกไหม เอา ไม่หลอดบุกไปอยู่เด้อพี่น้อง
แมนแมนใบใบรอด
แต่ลูกลูกลูกวิชาตระกูลแต่ละงามแห้งตัวนี้
เขาก็ได้สองเดือน
สองเดือน ห้องมาเท่าไหร่ตัวนี้
หกห้าครับ
หกสิบห้าลูกนี่ไม่หลอดมีนี่สองเดือนกว่าเดือนโอ้พี่น้องพี่น้อง
แม่เขาก็ขึ้นก่อน
โอ้ตัวนี้สุดยอดเลยว่ะ
ยังไง ยังคนยังไง
โอ้ คือตัวนี้คืออยู่ หกหกเท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้
หกห้าครับ
หกสิบห้า งวดตัวนี้ แต่ว่าใบหลอดมันไปอยู่หกสิบห้า โอ้ เบิ่งพี่น้องงามบ่งามบ่ แม่ขึ้นเลยเนาะ วิ่งดูก็พี่น้องครับออกมาแล้วนี่ แข้งขาได้บดมาเลยหกสิบห้า มีหลีกโทรบ่เจ้ามีหลีกโทรบ่
นี่ครับ
ใส่มาเลย
ศูนย์แปดศูนย์
ครับ
เจ็ดสามสาม
ครับ
สี่ห้าศูนย์หก
ครับผมมึงพี่น้องพี่น้องงามบ่งามบ่ ตอนนี้ผมอยู่โซนงัวเลี้ยงงัวงามพี่น้องครับ บ่ทันเข้าข้างในเลยพี่น้องข้างใน สมอยสมอยพี่น้องเบิ่งเรา มื้อนี้เงียบเงียบเงียบ